โอ้
เป็นไรนายเหี่ยวมาเชียร์
โหไม่รู้เหมือนกันนะครับช่วงนี้ผมว่าเศรษฐกิจดูสุดๆเนาะเนี่ยดูเงินในกระเป๋าผมนี่ครับไม่เหลือเลยอะ
อื ม เออหายไปไหนหมดอ่ะพี่ว่ากระเป๋ารั่วแน่ <laughs> ต้องเปลี่ยนกระเป๋าแล้วล่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีแน่นอนเลย
เอาจริงเหรอจริงๆเนี่ยพี่ก็เห็นไนท์เนี่ยก็อยู่กับเศรษฐกิจแบบนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะเราเนี่ยเศรษฐกิจซึมมาปีกว่าแล้วแต่พี่ว่าตอนนี้มันดีขึ้นด้วยซ้ำนะนายรู้สึกไหม
อืม ทำไมผมไม่รู้สึกเลยอะครับ
<laughs> ไหนลองดูจากสินค้าที่เราซื้อชีวิตประจำวันทั่วไปอย่างเช่นสบู่แชมพูยาสีฟันหรือไม่ก็พวกเครื่องดื่มเขาเรียกกันว่าเป็น
อืม
FMCG ก็คือ Fast Moving Consumer Goods
อืม
หมุนเวียนเปลี่ยนเร็วมากเลยตอนนี้ขายดีขึ้นนะเพราะว่าถ้าย้อนไปปีที่แล้วปี 2558 พี่เพิ่งไปดูตัวเลขมาบอกว่ายอดขายของสินค้าพวกนี้ 440,000 ล้านบาท
โห
โตได้แค่ 2% เองแล้วก็ต่ำที่สุดในรอบ 10 ปีด้วยแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มมีกำลังซื้อไม่ได้ติดหนี้ครัวเรือนเหมือนแต่ก่อนใช่ไหมปัญหาภัยแล้งก็คลี่คลายและสินค้าเกษตรที่เคยขายไม่ได้ซึ่งเกษตรกรเป็นกำลังซื้อหลักเนี่ยก็กลับมาเริ่มขายได้เพราะว่าฝนเริ่มตกแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาน้ำท่วมบ้างพี่ก็เลยว่าจริงๆเศรษฐกิจมันก็เริ่มฟื้นตัวแล้วนะไนที่สำคัญนะถ้าเราไปเจาะลึกดูในรายละเอียดเนี่ยจะเห็นเลยว่ากลยุทธ์ของสินค้าพวกนี้เขาไม่ได้หว่านทำการตลาดไปทั่วนะแต่เขาจะไปเจาะลงพื้นที่ที่เริ่มมีกำลังซื้อซึ่งก็ถือว่าดีขึ้นทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเลยล่ะหลายคนก็บอกว่าต้องคุ้มค่าถึงจะยอมจ่ายเงิน
อืม ครับ ครับ และความคุ้มค่าที่ว่าเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
เขาก็วัดจากการคุ้มราคาไง อย่างตอนนี้สินค้าที่แมคโครเนี่ยขายดีมากเลยนะ
อืม
ถือว่าเป็นห้างค้าส่งขนาดใหญ่ใช่ไหม เวลาแต่ก่อนเนี่ยเราซื้อของเนี่ยก็จะซื้อชิ้นเล็กๆแล้วก็ซื้อน้อยๆชิ้นคือซื้อเท่าที่ใช้พอ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ความคุ้มค่าก็คือเขาอยากจะซื้อชิ้นใหญ่ขึ้น
ใช่
แล้วก็ซื้อปริมาณที่มากขึ้น
อืม
เพราะยังไงก็ใช้อยู่แล้ว หันไปหันมาคุ้มกว่าซื้อชิ้นเล็กๆเป็นไหนๆ
อืมแล้วสินค้าอะไรที่ขายดีล่ะครับช่วงนี้
น่าสนใจหลายคนบอกว่าสินค้าสุขภาพขายดีหรือเปล่าคำตอบคือใช่เลยโดยเฉพาะน้ำเปล่าขายดีขึ้นเยอะมากเลยนะนายสัดส่วนของคนซื้อน้ำเปล่าก็เพิ่มขึ้นทั้งปริมาณการซื้อต่อคนแล้วก็ฐานคนที่ซื้อน้ำเปล่าด้วยตรงกันข้ามกับชาเขียวเลยชาเขียวเนี่ยเขาอัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมโปรโมชั่นเยอะมากแต่ว่ายอดขายก็ไม่ดีอย่างที่คิดหลายคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะสงสัยตอนเนี้ยคนหันมาใส่ใจสุขภาพมากกว่าด้วย
หืม หูยฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกดีใจยังไงไม่รู้นะเหมือนเศรษฐกิจดีขึ้นผมว่าผมต้องไปวางแผนช้อปปิ้งเสื้อผ้าตัวใหม่แล้วแหละ
เอาเหรอเอาเมื่อกี้บอกกระเป๋าแฟบไม่มีตังค์อยู่เลย
ก็นี่ครับแอบไว้ฉุกเฉินอยู่นี่เผื่อเศรษฐกิจดีขึ้นจะได้ใช้
อ๋อนี่ โอเคตอนนี้ก็เลยจะไปใช้เลยดีมากจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศเชิญจ้ะ
ใช้แล้วครับ เออครับ